นะครับแม่ช่วยปิดเพลงให้หน่อยนิดนึง สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มอเตอร์พามาทำ bug ที่ map อันนี้นะครับ map จำชื่อไม่ได้แล้วล่ะ อะไรแหลกดอไออะไรทอทออะไรนี่แหละ เดี๋ยวมอเตอร์จะ สามารถทำ bug อันนี้ได้นะครับ เอ่อ bug ที่ในการวิ่งแล้วก็ทำนี้แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะทำได้แต่วันนี้มอเตอร์ทำสิ่งที่แปลกกว่านี่มอเตอร์จะบินขึ้นไปนะครับ มอเตอร์เป็นคนที่บินได้ อาจจะต้องใช้อันนี้แล้วก็กดตรงกระโดดรัวๆจนมันขึ้นไปท้องฟ้าแล้วก็กดอยู่งั้นจนมันบินได้อย่างเงี้ยแหละครับ ตอนนี้มอเตอร์มีความรู้สึกว่ามอเตอร์ไม่ต้องเติมเลยอะ เพราะว่ามอเตอร์แค่บินได้แค่นี้แหละ แต่ว่ามอเตอร์ก็ยังสามารถแปลงร่างเป็นอันนี้ได้นะครับ เมื่อกี้เพิ่งเติมไป แต่มันดูเหมือนอวกาศเลยนะพอใช้ร่างเนี้ยด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะลอยช้าขึ้นนะครับ เพราะตัวเราใหญ่ไง แบะทาแบะทาเบะ ดูนะฮะนี่นะครับ มอเตอร์ก็เป็นเหมือนกับ
รอบนี้สาธุขอให้หมดเถอะมา
เออใช้ปีกเออมังกรบินเอาไว้ฮะ
ถ้าได้เมื่อไหร่บอกแม่นะครับ
แล้วว่าเขาคุยกับเออใช่ไหมนั้น
แต่สรุปก็ไม่ใช่ฮะ
เธอพี่เอิร์ธเขาทักมาเหรอ
ถ้าได้เมื่อไหร่บอกแม่นะครับ
อะไรหมายถึงอะไร
ถ้าเปิดได้อะเปิดเพลงอ่ะ
เปิดได้เท่าไหร่
เปิดเพลงอะครับ
มันไม่
เลิกเลิกอัดมั้งยัง
ยังไม่เลิกอันนี้เป็นการสอนบั๊ก
อืม บอกแม่นะถ้าเสร็จแล้วอ่ะ
โอเค แต่ไม่ใช่เลิกอัดเลยตอนนี้นะ โอเค ทุกคนนะคะเดี๋ยวมอเตอร์จะลองทำให้ดูนะครับสมมุติว่าท่านผู้ชมนั่นเองก็อยากจะขึ้นไป ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอเตอร์ขอปรับเป็นเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวมันเข้าไม่ได้นะครับ สมมุติว่าทุกคนก็อยากจะเข้าไปตรงอัน ที่มันเป็นอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน ที่มันจะเป็นแบนๆนะครับที่มีหนามๆอยู่ข้างในอันนั้นนั่นน่ะโอเค สมมุติทุกคนอยากขึ้นไปแต่เห็นว่าเอ๊ะมันไม่มีบันไดขึ้นไปต้องเกิดตรงนั้นตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ใช่ครับหรือบางคนปีนตรงนี้มันก็จะยากนะครับบางทีตกได้นะมอเตอร์ก็จะทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปเลย นี่นะอ่ะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะตอนนี้มอเตอร์ทรงตัวไม่ค่อยได้นะครับในตัวมอเตอร์ โอเคนี่ไง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมอเตอร์ลอง ทำตัวให้เป็นตุ๊กตาก่อนตอนนี้มอเตอร์ก็ลงมาแล้วครับ อันนี้มอเตอร์อ่านไม่ออกนะครับ อืม โอเคแล้วมอเตอร์จะมาให้ดูอันนึงนะครับที่มันจะเป็นอันเนี้ยตอนเด็กอะมอเตอร์เคยหลงเข้ามาในนี้นะครับ โอเคลงไปก่อน แล้วก็ลงไปตรงนี้นะครับ แต่ว่ามอเตอร์ไม่ลงแน่นอน เพราะมันจะกระโดดไปกระโดดมา ตรงนี้มอเตอร์ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ
เนี่ยให้มัน
สีเขียวเลย
เรื่องเรื่องของคุณไป
เดี๋ยวเตอร์ลงไปให้ดูนะ มันจะกระโดดดึงๆหนึ่ง
อืม
สองสามย่ามอเตอร์กระโดดดึงๆอยู่นะครับ
ให้ เรื่องอะไร
ตอนนี้ เห็นไหมมอเตอร์จะไม่ได้กดกระโดดเลย แค่เดินเฉยๆมันก็จะดึงดึงดึงนะครับ โอเค เดี๋ยวมอเตอร์ลองตายดูมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
วันนั้นเห็นไปวาง
อ๋อไปให้พวกนั้นกิน
ตาย
ทิ้ง
เดี๋ยวมอเตอร์จะ ขึ้นไปข้างบนฟ้าเลยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มอเตอร์จะทำการบินขึ้นไปบนท้องฟ้าสุดเลยครับ ข้างบนท้องฟ้าสุดมันก็ไม่ค่อยไกลนะครับ มอเตอร์เคยลองดูแล้ว นี่เห็นไหม อืมนะครับ ตรงแล้วสมมุติว่าคน ทุกคนทุกท่านอยากเล่นอันนี้ใช่ไหมโอ้ยอยากเล่นจังเลย แต่ว่าขี้เกียจเดินขึ้นไป อ่าก็ ก็ทำแค่กระโดดอันนี้ขึ้นไปนะครับ แค่บินขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถอดทนได้ก็แค่เดินขึ้นไปนะครับ ใครที่อวดอ่าสามารถเอ้ยไม่ใช่อวดดิสามารถทำได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดเดินไปได้ แต่มอเตอร์ไม่อดทนแน่นอน มอเตอร์แค่บินขึ้นไปเลยนะครับ ตอนนี้มอเตอร์บินขึ้นไปแล้วครับ อันนี้มอเตอร์ไม่ได้เติมอะไรเลยครับ ไม่ได้หลอกทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวมอเตอร์จะ ลงไปตรงสไลเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวมอเตอร์ ถ้าเกิดมันนอนปกติแล้วเราไม่เดินใช่มันก็จะไม่เออไปนะ เดี๋ยวมอเตอร์เดินให้ดู นี่ครับมันก็จะไปแล้ว ตอนนี้มอเตอร์ปล่อยเดินมันก็ยังไปอยู่
ตักกล้วยน้ำว้า
นี่ค่ะมอเตอร์กำลังกำลังจะไหลลงไปนะครับ
แต่ไม่เห็นที่ไหน กล้วย
สมมุติอยากเล่นอีกก็บินขึ้นมาเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เทคนิคการบินนะครับ ไม่ต้องเสีย Robux ไม่ต้องอะไรนะเดี๋ยวถ้าเกิดไม่เชื่อเดี๋ยวเตอร์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวมอเตอร์กดไปตรง game pass ก่อนนี่ครับ มีแค่สาม นี่นะ
ใจเป๋
ถ้าใครไม่เชื่อนะ
ไม่เป็น
ส่วนอันนี้เป็นกระจกนะครับ มอเตอร์เคยลองดูไปแล้วนะ ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ นี่นี่นี่เห็นไหมเฟรนช์ฟรายมอเตอร์เยอะมากเลยตอนนี้ เกมมอเตอร์ลองสลับกับมันดูนะครับ สามารถสลับไปอีกมิติหนึ่งได้นะครับ อันนี้คืออีกมิติหนึ่งนะครับ แล้วนี่คือมิติแห่งความเป็นจริงนะครับ มีแบบไหม มันก็เหมือนกันนะครับ แต่แค่เป็นโลกในกระจกเฉยๆ โอ้โห มอเตอร์เจอเพื่อนนี้ด้วย ดีเพื่อน ดี ดี ดีเพื่อน โอ้โห เพื่อน อือหือโอ้ตอนนี้มอเตอร์มาอีกมิติหนึ่งแล้วครับ อีกมิติหนึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากๆอันนี้ไม่ใช่แก๊สอะไรสักอย่างนะ
ก็ไปดูอะไรสื่อ อืม
ที่มันไว้ถือมันถือในเกมได้นะครับ อันนี้มอเตอร์ที่จำได้
ลายที่เนี่ย
อันนี้เป็นห้องน้ำครับ จริงด้วย
ที่เราไปซื้อ
ห้องน้ำนะครับไม่อยากล้างหน้า
อืม
โอ้โห แล้วใครเข้ามาปีนในนี้เนี่ย
คุยร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอเตอร์ออกไปเนี่ย ลองดูก่อน โอเคได้แล้วครับเพราะว่ามันต้องพุ่งตัวไง มอเตอร์กลับมามิติเดิมก่อน มิติพิศวงนะครับอีกมิติหนึ่ง
ก็ได้กี่บาทเอง
เก้าร้อย
อะ
ได้ละกล่อง
แล้วมอเตอร์อีกคนนึงก็อยู่ในมิตินี้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวดูนะ เห็นไหมมอเตอร์อีกคนนึงก็อยู่มิตินั้นนะ
พันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวมอเตอร์ไปอีกมิติหนึ่งโอ้โอ้ อ๋อในอีกมิติหนึ่งเขาติดระเบิดนะครับแต่มันมิติของความจริงเขาไม่ได้ติดนะ
ส่วนไข่ไม่มี
ก็เลยไม่เป็นไรนะ ตอนนี้มอเตอร์สองคนก็เริ่มจะสามัคคีกันอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวไอ้นี่เก่าเหรอไอ้นี่เก่าเหรอเก่านะใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอกูแน่นะเพื่อน เจอกูแน่มึงเจอกูแน่ เฮ้ยมันหนีครับทุกท่านเฮ้ย ใครตีมอเตอร์เนี่ย กระเด็นหมดเลย มึงมานี่เลยเมื่อกี้มึงทำอะไรกับกู นี่เลย ของ่ำทีคำหนึ่งนะ เพื่อนเราขอกินคำหนึ่ง นายรสชาติเป็นยังไงอยากรู้จังเลย
อีม้าไปขายทอดหมกเกี่ยวกับไม่มี
ขอครับคำหนึ่ง เมื่อกี้มึงทำอะไรกับกู
อีม้า
ใครนะ
อีม้าอีม้า
ไอ้
อืม
งับ
ตาไม่ดี
คำหนึ่งได้ไหมอืม
คงมีตังค์อยู่แหละแค่ทำ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยใครตีกู
มันตกลงแย่ไม่เอารถไปขายแล้ว
มันชอบมีพวกผู้หญิงกวนตีนตีนะครับ
ใช้เงินในการเลี้ยงผู้ชาย
เดี๋ยวหลบมันไปก่อนเดี๋ยวมันตีอีกนะ
หนูเชื่อ
ตีแล้วมอเตอร์ตีมันไม่ทันด้วย
ผมมีตังค์อยู่
ไปขายทำไมห้อง
มานี่เลยมึงทำอะไรกับกูไว้ซะสะสม
ขายมานานแล้ว
ขายไปงั้นแหละ
มึงสะสมจริง
เรียกความสงสาร
กรรมที่มึงทำ
ทำอะไรไม่ได้
มึงมานี่เลยนะ
คนสงสารไม่ใช่เจ้าของ
ยา
มันก็ถูกถูกแบน นั้นจะออกจากรายการนี้นี่ได้ไง สงสารแต่ไอ้หนุ่มแขน
ตอนนี้มอเตอร์บินตามมันอยู่นะครับ เดี๋ยวมอเตอร์จะรอจังหวะที่มันตกลงมา
ไอ้หนุ่มแขน
มันพูดอะไรนะ
มอเตอร์จะควับเข้าไปคำเลยครับ แดกทั้งเป็นนะครับ อืมอืม ตอนนี้มอเตอร์บินตามมันอยู่นะครับ
เกี่ยวกับพวก ดี
มันลงมาแล้วมึงตายแน่เพื่อน
แหม ว่าทักษิณว่าอะไรแล้วออกสื่อ อีท็อป
เด็กในคำหนึ่ง
อีเมียว
อีท็อปก็โดนเหรอ
อีท็อปก็แป๊กอีเมียว
เฮ้ยดี ตอนนี้
ไม่ได้ดูรายการเลย
อีเมียวคือใครอ่ะ
วอหนึ่งเรียกวอสองมันกำลังมีคนจะหนี
ก็ ที่ ดูรายการ
จัด
ไก่มดดำ
จัดนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอเตอร์บินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้ว นี่คือฉากไล่ล่านะครับอันแสนระทึกขวัญนะครับ
ตัวดำ
มันหายไปไหนวะเนี่ย อย่าคิดว่ากูจะจำมึงไม่ได้แล้วล่ะเพื่อน
เวอร์ ทำงานมาตั้งนาน เขาไม่มีอะไรก็ไม่กินเลยเหรอ
อย่าปรับเลยอย่าปรับเลย
ไม่เขาแบนหมดเลย ไม่ได้ออกสื่อ
ย่าปึ่งอ้าว
พวกนี้มันฟุ่มเฟือย
ไม่ใช่เหรอ
เราไม่รู้หรอกเราคิดว่าภาพมันสวย
มอเตอร์ขออาหารก่อนนะครับ
จริงๆมันอาจไม่ได้สวยอย่างที่เป็นภาพ
มันจะหมดเลยขนาดนั้น
เมื่อกี้มันเดินหนีมอเตอร์เลยครับเพราะตอนแรกมันมาเก๋ามอเตอร์จะมาตีมอเตอร์มอเตอร์เห็นมันปุ๊บมอเตอร์ขยายไซส์มันหนีเลยครับ
คิดว่าเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดหมดทีเดียวเลย
ไอ
เลี้ยงที่พอ
ไอแมว น่าตบยังเลยเดี๋ยวมอเตอร์ขอตบแมวตัวนี้ก่อนนะครับอ้าวแมวหาย
เดี๋ยวก็ได้ไป ไม่หรอก
ตรงนี้ไง
ไม่มีใครอยู่
อือ นะครับอือไอ
เห็นณเดชน์ไปช่วยซื้ออยู่อ่ะ
แก่แล้ว แก่
อือ
ซื้อห่อหมกอ่ะ
อือโอ้โหไอมันชื่อแคทด้วยนะครับ
อายุหกสิบกว่า
ไอแมว ไอแมวมึงตายซะโอเคมอเตอร์มึงตีมันอยู่นะครับ
ป่าคาตัวถ้าไม่ได้เพิ่งหยุดเป็นมาพักใหญ่
ตีมาเลยครับความเป็นจริงอย่าทำตามนะครับอันนี้เป็นแค่เกมนะครับไม่ต้องทำตามนะครับ เพราะเดี๋ยวแมวกัดเอานะครับ ความเป็นจริงตบเข้าไปเลยนี่แค่เกมนะครับแมวไม่กัดครับ แค่มัน มันดูเหมือนกัดเพราะเลือดเราลดไง
ทำไมไม่โดนแบนประชาชนก็จะแบนรายการนะ
อันนี้ ไอ้ไอ้เจสันอยากไปเป็นตำรวจที่ออสเตรเลีย
อันนั้นเป็นผู้หญิงด้วยแสดงว่าถ้าเกิดเจอผู้หญิงจริงๆก็อย่าไปทำร้ายอะไรนะครับมันจะไม่ดีต่อตัวเรานะ
เฮ้ยเขาเป็นลูกครึ่ง
มันไม่ได้อยากอยู่เมืองไทยตั้งนาน
นี่
อืม
ตอนนี้มอเตอร์อยู่ในอีกมิติหนึ่งมอเตอร์กลับมิติเดิมก่อนมอเตอร์เข้ามิติพิศวงอีก โอเคเพราะว่าเมื่อกี้มันดูพิศวงมากเลยครับ มอเตอร์สลับกลับมามิติเดิมนะครับโอ้ย แต่มิติเมื่อกี้มอเตอร์ก็ยังไม่ได้เหมือนไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะครับ ไล่ล่าคนอื่น ขอตบตัวเองเฮ้ยแล้วมอเตอร์มาอยู่ในมิติพิศวงได้ไงเนี่ยอ๋อ มอเตอร์ไปอยู่ด้านนั้นก็เลย
ไม่จริงจริงๆถ้าอาจต้องมาอยู่คนเดียว
สามารถเข้าไปได้นะครับ
รบกวนคนอื่น
ตากผ้าไปยัง
ป๊าป๊าอย่าพูดเดี๋ยวอัดคลิปลง YouTube ไม่ได
อ้าวเมื่อตอนเย็นบอกว่าซักผ้าไว้
้ นี่นะครับมอเตอร์ตี
อืมบอกตอนที่เธอนั่งตัดผักอยู่ล่ะ
เดี๋ยวต้องทำอ่านคลิปใหม่วะเนี่ย
อืม
นี่ตีนะครับตี
เน่าตลอด
มอเตอร์ก็เดินออกไปดีกว่านะ
บอกไปแล้วยังลืม
โอ้โอ้อะไรเนี่ยติด bug ติด bug
นึกลืม ผมก็ไม่ได้บอก
มา bug bug อีมา bug bug เอ้ย
เถิกยังอ่ะ
นี่ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ